แบบแรกเป็นไตรแบนนะคะ แล้วก็วางพวงมาลัยสีแดงค่ะ แล้วก็มีกรวยอุปัชฌาย์พร้อมกับต้นเทียนเรียบร้อย แบบที่สองเป็นครอบไตรธรรมจักรค่ะ แบบที่สามเป็นครอบไตรพญานาคค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ร้านก็ยังมีตาลปัตรแล้วก็ย่ามสีแดงสั่งปักชื่อได้นะคะ สัปทนแดงก็มีนะคะ สังฆทานสีแดงสั่งได้เลยค่ะ สั่งได้ทุกสีตามสีวันเกิดเจ้าภาพหรือว่าสีนาคได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อหรือสอบถามกันได้ที่ LINE ร้านสะพานบุญนะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ สะกดตามนี้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้เราก็มีขายชุดนาคสวยๆ ของชำร่วยมินิสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นของชำร่วยงานบวชงานกฐินก็ได้ค่ะ และที่สำคัญเครื่องบวชของเราจัดได้ทุกสีตามสีเจ็ดวันประจำวันเกิดได้เลยนะคะ สนใจทักกันมาได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ